สีไอ้ถังน้ำพอดีถังน้ำประตูน้ำไอ้ตรงนั้นแหละ วิ่งอ้อมไปนี่เลยครับ
ค่ะ เข้าตรงนี้มันถึงไปถึงซาฟารีเวิลด์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปนี้เราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนี่เลยขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ประมาณกี่ร้อยเมตรคะ
จากนี้ไป ประมาณ200 เมตรนั่นแหละเนี่ยถึงแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะตรงมุมวัดพอดีครับผม ไปไหนมาเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอ ในกรณีที่ว่าสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะที่จะนำสิงโต5ตัวเข้ามานะคะ นายอำเภอมีความคิดเห็นอะไรกับเหตุการณ์นี้ไหมคะ
ค่ะ คือเรื่องนี้นะคะต้องขอเรียนก่อนว่าได้สอบถามไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่านะคะเข้ามาในพื้นที่ซึ่งพื้นที่ของ Safari World นะคะจะมีพื้นที่อยู่ที่ ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะ ก็ได้รับแจ้ง ได้รับคำตอบแล้วกันจากทาง สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1บอกว่ายังไม่มีการยื่นคำขอมานะคะซึ่งถ้าหากจะมีการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าออกมาเนี่ยก็จะต้องมายื่นขอก่อนแล้วก็มันจะมีขั้นตอนในการตรวจสอบพื้นที่รวมถึงการควบคุมกำกับในการเคลื่อนย้ายด้วยณขณะนี้ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายมายังไม่ได้มีการยื่นขออนุญาตมาค่ะซึ่งถ้าหากว่ายื่นมาแล้วก็จะต้องผ่านการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนที่คาดว่าจะมานะคะที่
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าน่าจะมาเพียงตัวเดียวถ้า ที่มีความเป็นไปได้ค่ะตัวที่มีปัญหาก็อาจจะมาปรับพฤติกรรมอยู่อาจจะอยู่ในกรงเพื่อปรับพฤติกรรมคงไม่ได้มาปล่อยแต่ว่าพื้นที่เขาก็เท่าที่สอบถามไปยังพื้นที่ในเบื้องต้นทางอบต.หัวว่าก็บอกว่าพื้นที่ของบริษัท Safari World เนี่ยเขาก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะตรงนี้คือไม่เป็นอันตรายกับประชาชนใช่ไหมคะ
อยู่ในพื้นที่ที่ มีความปลอดภัยอยู่นะคะแต่ตรงเนี้ยยังไม่มี การยื่นคำขอใดๆทั้งสิ้นนะคะมาที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ